โรงเรียนบ้านคำก้อม เป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสาม ตั้งอยู่ที่หมู่สี่ ตำบลฝางคำ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ยี่สิบ คน โดยมีนางสาวนิออนพันอ่อน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำก้อม วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านคำก้อม จัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพบนมาตรฐานสากล แห่งความเป็นไทย นักเรียนเก่งภาษา ก้าวหน้าเทคโนโลยี มีคุณธรรม สภาพแวดล้อมน่าอยู่ ครูมืออาชีพ บริหารจัดการโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน น้อมนำศาสตร์พระราชา เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ค่านิยมในการทำงาน เป็นแบบอย่างที่ดี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อัตลักษณ์ มารยาทดี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ เอกลักษณ์ โรงเรียนสามภาษา ก้าวหน้าเทคโนโลยี สีประจำโรงเรียน เหลือง ม่วง เกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับสองดาว จำนวนสี่ด้าน ดังนี้ หนึ่ง ด้านโรงเรียน มีการจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อม สะอาด ร่มรื่น สวยงาม มีมาตรการรักษาความปลอดภัย มีการจัดสถานที่ในการจัดกิจกรรม ส่งเสริม ปลูกฝัง ด้านคุณธรรม เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อการปลูกฝังคุณธรรมของนักเรียน โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณธรรมที่เป็นระบบต่อเนื่อง แผนปฏิบัติการประจำปี โครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม มีการประเมินและสรุปผลรายงาน การพัฒนาโครงการด้านคุณธรรม นำผลการประเมินมาวิเคราะห์และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกในการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ตามกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประกอบไปด้วย คุณธรรมอัตลักษณ์สามประการ คือ ความมีวินัย ความรับผิดชอบ และความพอเพียง โดยมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ข้อมูลข่าวสารด้านคุณธรรม ผ่านช่องทางต่างๆอย่างต่อเนื่อง มีการสร้างเครือข่ายทั้งภายในโรงเรียนและระหว่างโรงเรียน ในกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา คันไร่ฟางคำ รวมถึงสร้างเครือข่ายองค์กรทางศาสนาในชุมชน โรงเรียนได้ผ่านการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ พร้อมทั้งได้รับรางวัล เช่น โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ สอง ด้านผู้บริหาร นางสาวนิออนพันอ่อน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำก้อม มีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิด การประเมินผลการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรม การกำหนดโครงสร้างการบริหารงาน โดยใช้รูปแบบการติดตามประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำผลการประเมินความพึงพอใจ จากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชน ในการคลองตน คลองคน คลองงาน อย่างสม่ำเสมอ สาม ด้านครู คณะครู โรงเรียนบ้านคำก้อมทุกคน มีความรู้ ความเข้าใจ คุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพท โดยการออกแบบการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมเรียนรู้ ที่เน้นปลูกฝังคุณธรรม มีแผนการจัดการเรียนรู้ การจัดการเรียนการสอน โดยผ่านการทำโครงงานคุณธรรม เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเกิดคุณธรรม มีการใช้สื่อนวัตกรรม ในการวัดและประเมินผล การนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนานักเรียน มีการสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างครูภายในโรงเรียน รวมทั้งกับหน่วยงานภายนอก พร้อมทั้งเผยแพร่ผลงาน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ครูปฏิบัติประพฤติตนตามอัตลักษณ์ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี จนได้รับการยอมรับ และยกย่องเชิดชูเกียรติ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัล ครูดีในดวงใจ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สี่ ด้านนักเรียน นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ เข้าใจแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพท สามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปองค์ความรู้ โครงงานคุณธรรม ที่นักเรียนได้เข้าร่วม เป็นแบบอย่างให้โรงเรียนอื่นได้ พร้อมทั้งมีการเผยแพร่โครงงานคุณธรรม ในรูปแบบต่างๆ อาทิเช่น เอกสารแผ่นพับ สื่อสังคมออนไลน์ นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ จนได้รับการยอมรับจากสังคม เป็นผู้มีอุดมการณ์ด้านคุณธรรม มีวินัย มีความรับผิดชอบและพอเพียง กล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี สามารถนำเสนอผลงาน การจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ ในการจัดตั้งชุมนุมตามความสนใจ ปฏิบัติกิจกรรมขยายผลและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างโรงเรียนและชุมชน สามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านคำก้อม มีความมุ่งมั่น มุ่งหวัง จะนำพาโรงเรียนสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์ พร้อมทั้งเป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรม นำความรู้ เสริมสร้างนักเรียน บุคลากร และชุมชน ให้เป็นบุคคลที่ดี สู่สังคมประเทศชาติต่อไป ขอบคุณค่ะ